มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุเตือนทั้งฝนทั้งหนาว วันที่ 13 พฤศจิกายน 2566 พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่จากประเทศจีน แผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนแล้วนะคะ คาดว่าจะแผ่ปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบนแล้วก็ภาคเหนือตอนบน ประกอบกับลมตะวันออกพัดปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างและภาคใต้ ในขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณภาคใต้ตอนล่าง ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออกภาคกลาง จะมีฝนฟ้าคะนองและลมกรรโชกแรงบางแห่งนะคะ ส่วนทางภาคใต้จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ จึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนฟ้าคะนองและลมกรรโชกแรงที่อาจจะเกิดขึ้น โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยสำหรับประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มสำหรับบริเวณอ่าวไทยทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนทะเลอันดามันทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะคะ จึงขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองระยะนี้ไว้ด้วย พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันนี้ไปจนถึงเวลา 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ค่ะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ และจะมีลมกรรโชกแรงบางแห่งบริเวณจังหวัดกำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ สุโขทัย อุตรดิตถ์ แพร่ และก็จังหวัดน่านค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ และศรีสะเกษค่ะ ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และจะมีลมกรรโชกแรงบางแห่งบริเวณจังหวัดสุพรรณบุรี นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงครามค่ะ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่และมีลมกรรโชกแรงบางแห่งนะคะ บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี และก็จังหวัดระยองค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และก็นราธิวาสค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง แล้วก็สตูลค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่นะคะ และจะมีลมกรรโชกแรงบางแห่ง ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ